อย่ามองตรงนั้นนะอย่ามองตรงนั้นนะจะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่
โอ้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 ยน่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า
กระแสความแรงแซงทุกฟลอร์ปลุกขาแดนซ์ให้คึกคักกันอีกครั้ง กับโปรเจกต์แดนซ์แห่งปี Live to Dance Grand Hun Prince และ Princess of Dance ที่กลับมาพบกันอย่างเป็นทางการตามคำเรียกร้อง หลังจากที่ทั้งคู่เคยแดนซ์กระจายใน 5678 The Star in Concert ทำให้วันนี้แกรนฮันมีอัลบั้มที่หลายๆคนก็พูดถึงทั้งในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กรวมไปถึงเหล่าแฟนคลับและคนที่คอยให้กำลังใจ และชื่นชมในความสามารถของทั้งคู่ ที่จัดเต็มทั้งการเต้นและการร้อง และยกให้เป็นคู่แดนซ์คู่ใหม่ของวงการที่ทุกคนต้องจับตามองในขณะนี้
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ
ไม่จะไม่รู้
ก็ใครมันจะไปเข้าใจ
ไม่เข้าใจ
เมื่อน้องแกรนกับน้องฮั่นมาเจอกันนะคะ ก็เรียกว่าความลำบากก็จะตกอยู่ที่กระเทยตามสถานที่เที่ยวต่างๆนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยก็จะเป็นธรรมเนียมว่าเวลามีเพลงเต้นรำอะไรนะคะกระเทยก็จะต้องพยายามไปแกะท่าเต้น แล้วก็พยายามซ้อมเต้นให้เหมือนนะคะ แต่ว่าพอมาเจอเพลงของแกรนกับฮั่นเนี่ยซึ่งต่างคนต่างแบบเป็นนักเต้นระดับเทพกันทั้งนั้นเลยเนี่ยกระเทยที่พยายามแกะท่านะคะปัจจุบันก็ลิ้นห้อยจนถึงหัวเข่าแล้วนะคะ เพราะว่ายากมากนะคะเรียกว่าจะต้องกลับไปเหมือนกับกลับไปเรียนแจ๊สหนึ่งกันใหม่เลยนะคะ
ในอัลบั้ม Live to Dance นี่คือเป็นอัลบั้มที่เหมือนกับเป็นการที่เปิดตัว 2 คนนี้นะครับในรูปแบบของการ dance แล้วเราได้เห็นมิวสิกวิดีโอที่เขามาแบบ dance แบบ battle กันอะไรเงี้ยคือฮั่นก็เท่อยู่แล้ว เรื่องเต้นนี่เราไม่ต้องพูดถึงเขาแข็งแรงอยู่แล้ว โอ้โหกล้ามนี่เป็นมัดๆหรือน้องแกรนนี่พูดแล้วแบบ จะกระส่งสายตาให้ลงตัวครับ
มันคงไม่รู้หรอก
เป็นเพลงค่ะ เป็นเพลงที่เพราะมากเลย ก็เป็นเอาเพลงเก่ามาทำใหม่ด้วยค่ะ ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆเลยเนาะ
คือดนตรีมันจะเป็นแบบตืดๆเนาะคือแบบเห็นแล้วแบบอยาก dance เลยอย่างเงี้ย
อืมเป็นเต้นๆ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเป็นแบบแนวใหม่ที่แบบคนรุ่นใหม่น่าจะชอบกันนะคะ
อืมใช่แล้วพี่ฮั่นก็โอ้โหเต้นก็แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
คือตั้งแต่เดอะสตาร์มานี่แบบว่าโอ้โหกระแทกแบบไม่ธรรมดามาก
ใช่ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาค่ะอืม
ส่วนพี่แกนก็แบบว่าติดตามผลงานมานานแล้วก็เต้นเก่งเหมือนกันค่ะคือแบบพอมาคู่กับพี่ฮันก็เลยแบบโหดูแบบเข้าเคมีกันได้ดีมากเลย
ใช่ ดีมากดีมากใช่ใช่ก็เป็นสมแล้วที่เป็นแบบ Prince and Princess ของ of Dance เนาะอืม